ดาบสั้นเงาจันทร์อาวุธ SSR ชิ้นใหม่ ที่มีความโหด ความเท่ สามารถ slow ศัตรูได้ สวัสดีครับผมมิสเตอร์ซิลเวอร์ในเกม Solo Leveling:ARISE และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Black Clover M Ragnarok Origin Genshin Impact และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่ FANPAGE PowerPay หรือแอดไลน์ at PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับ ใน part นี้ก็จะมาแนะนำอาวุธชิ้นใหม่ดาบสั้นเงาจันทร์ที่เราจะเปิดได้จากคัดเลือกแบบเลือกใส่ในรายการปรารถนา มีโอกาสที่เราจะได้สุ่มในสุ่ม โอกาสการออกต้องบอกเลยนะครับว่ายากมากๆสำหรับดาบสั้นเงาจันทร์ดาบสั้นเงาจันทร์เป็นประเภทมืด ในเรื่องการโจมตีแบบปกติของเขานะครับก็จะสร้างความเสียหายแบบนี้ สังเกตดูฟันฟันรัศมีการโจมตีก็ถือได้ว่ามากกว่าพวกอาวุธมีดสั้นอันอื่นเห็นไหมครับถ้าเป็นมีดสั้นอันอื่นนะหรืออย่างอันนี้เนี่ย ก็เทียบไม่ได้ ส่วน skill Call Attack ของเขานะครับ จะเป็นแบบนี้เตะแล้วก็จะมีพื้นด้านล่างด้วย ส่วนปริมาณการสร้าง damage นะครับ ก็จะสร้างจาก พลังโจมตี ยิ่งเรามีพลังโจมตีสูงเท่าไหร่ การสร้างความเสียหายก็จะสูงเท่านั้น และในส่วนของ skill การใช้งานนะครับ แบบนี้ เขาจะสร้างความเสียหายเป็นวงกลมวงกว้าง ซึ่งปริมาณ damage เนี่ยจะอยู่ที่ พันเจ็ดร้อย เลยนะสำหรับ skill level หกด้วยกันนะครับ แล้วก็สร้างความเสียหายเป็นธาตุมืด แต่ปริมาณการใช้พลังเวทจะอยู่ที่ สองร้อยสิบเอ็ดแอนิเมชันท่าทางโคตรเท่ ส่วนความสามารถของเขานะครับ เมื่อเราใช้งาน skill แสงจันทร์ จันทร์ที่สาดส่องความมืด เขาจะปรับใช้เอฟเฟกต์จันทราเต็มดวง แก่เป้าหมายที่อยู่เหนือจันทร์ เมื่อโจมตีครั้งสุดท้ายของ skill แสงจันทร์ จันทร์ที่สาดส่องเข้าเป้า จะทำให้ช้าลง สาม วิ การช้าลง สาม วิ ก็เหมือนเรากด Shadow Step นะครับ กดหลบแล้วก็กดจิ้มหลังเห็นไหม เขาจะอยู่ในช่วงเวลาช้าแบบนี้นะครับ โดยปกติแล้วเวลาเราฟัน อ่ะ ก็แบบนี้ แต่ถ้าเราใช้ skill นี้ปุ๊บแล้วดอกสุดท้ายโดนศัตรูเวลาเขาลอยอยู่ ก็เหมือน จะช่วย slow เวลาให้ได้ สาม วิถือว่าช่วยได้เยอะนะครับ แล้วก็จะมีปรับใช้เอฟเฟกต์จันทคาตซ้อนทับ หนึ่ง ครั้ง ต่อการซ้อนทับ หนึ่ง ครั้งของจันทราเต็มดวงของเป้าหมาย ผลของจันทราเต็มดวงเนี่ยระยะเวลาต่อเนื่องถาวรซ้อนทับสูงสุด หนึ่ง ส่วนผลของจันทคาตนะครับปริมาณ damage ที่ได้รับเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์แต่ปริมาณ damage ธาตุมืดเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ความแรงธาตุมืดก็จะสูงมากขึ้น และยิ่งผลของ หนึ่ง ดาวนะครับเขาจะเสริมกำลังเอฟเฟกต์จันทราเต็มดวง จันทคาตและจันทราเต็มดวง ผลของจันทราเต็มดวง ระยะเวลาต่อเนื่องจาก หนึ่ง ก็จะเป็น สาม และผลของจันทคาตปริมาณ damage ที่ได้รับเพิ่มขึ้นเป็น สิบห้า แต่ปริมาณ damage ธาตุมืดก็จะเพิ่มขึ้น สิบห้า เช่นกัน ระยะเวลาต่อเนื่อง สาม วินะครับ ส่วนถ้า สอง ดาวเนี่ยจะเพิ่ม damage ธาตุมืด สิบเปอร์เซ็นต์ สาม ดาวนะครับเมื่อเราใช้ skill Shadow Step เข้าเป้าจะปรับใช้เอฟเฟกต์จันทคาตซ้อนทับ หนึ่ง อัน ต่อจันทราเต็มดวงซ้อนทับ หนึ่ง อัน แค่เราหลบและจิ้มหลังก็จะได้ผลของอันนี้แล้วนะครับโหดมากถ้าเป็นผลของ สาม ดาวนะเรียกได้ว่าเถื่อนจัดส่วนถ้า สี่ ดาวเนี่ยระยะเวลา cooldown ของ skill ก็จะลดลง ยี่สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ และก็ ห้า ดาวนะครับ ในการที่ปรับใช้เอฟเฟกต์ชะลอเวลา ปริมาณ damage ของตนจะเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน อาวุธนี้หลักๆจะเน้นไปทางการตีมอน ยิ่งมอนแบบมากแบบหมู่ก็จะดี ส่วนถ้ามอนบอส มอนที่ลอยไม่ได้ก็อาจจะค่อนข้างเล่นลำบาก เวลาเรากดใช้งาน skill เนี่ยจะเป็นแบบนี้ เห็นไหม monster ก็จะลอยอยู่ สามวิด้วยกันนะครับ แล้วถ้า สาม ดาวเนี่ย เวลาเรา Shadow Step แบบเนี้ย ก็จะโหดมากขึ้น ส่วนการโจมตีแบบปกติของเขานะครับ แบบนี้ ในกรณีที่ผลของ skill Call Attack เตะปุ๊บ ด้านล่างของเขาก็จะมีวงเพิ่มเติม ซึ่งด่านระดับ hard มันก็จะมีความยากในระดับหนึ่ง ฉะนั้นก็อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่สังเกตที่มอนนะครับ มันจะมีพวกจันทคาต อะไรพวกนี้นะครับ ค่อนข้างเยอะสถานะ จันทราเต็มดวงจันทคาต เยอะแยะไปหมด ฉะนั้นอาวุธชิ้นนี้ค่อนข้างโหดกันเลยทีเดียวนะครับ มาลองดูที่ด่าน normal เอาละกันนะครับ อันนี้น่าจะเห็นได้ง่ายกว่าปึ๊บ ผมหลบ monster ก่อน แล้วก็ skill เข้าไป เห็นง่ายกว่าแต่ monster มันตายไปเลย <laughs> เออ ตีธรรมดาประมาณนี้ครับ ถามว่าแรงไหมแรงนะ ผมเอามาฮิวก่อน ถึง ฟาดเข้าไป แล้วก็เตะ สร้างจันทราได้ โอ้โห บอกเลยว่าสุดจริงนะครับ ใส่มาให้เต็มที่ไปเลย โอ้โห เด้ง ตัวนี้ได้อยู่นะ แต่มืดมืดมืดกับมืดเจอกัน ผมว่าแค่ตีธรรมดาก็โหดแล้วนะครับ แต่หามอนไม่เจอ เออ แล้วยังไงสิ เตะเข้าไปนะครับ ปิดฉาก โดยพื้นฐานแล้วอาวุธมีดนี้นะครับ ดาบสั้นเนี่ย ต่อให้เป็นอาวุธสามดาว ก็อาจจะไม่ได้แตกต่างจากศูนย์ดาวสักเท่าไหร่ ฉะนั้นศูนย์ดาวเราสามารถใช้ได้เลยนะครับ แต่ถ้ามีดาวมันก็ดีกว่าไม่มี ลองดูมีนะ ผมหลบไปก่อนหนึ่งจังหวะกดใช้งาน skill skill สุดท้าย นี่ไง slow ศัตรูเข้าไป และสังเกตที่บอสครับ เขาก็จะมีพวกจันทคาตไอ้กลมๆนั่นน่ะ ลูกกลมๆตรงเนี้ยครับ สามดาวจะได้ผลตรง Shadow Step เนี่ย ยิ่งใครหลบเก่งๆ เล่นเก่งๆ นะ ตัวละครก็จะโหดมากยิ่งขึ้น เป็นปกติ ผมหลบแล้ว slow ด้านหลัง กด skill อีกทีหนึ่งชุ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 ง แค่ skill นี้ก็เป็นล้านแล้วนะครับ ยังไงสิ อืม ยิ่งไปเล่น artifact ที่เราสามารถเก็บ stack ได้นะครับ แล้วก็ตีมอนแบบยื้อ ก็จะค่อนข้างโหด ฟาดเลย นี่แบบไม่เปลี่ยนอาวุธด้วยใช้งาน skill ที่หนึ่งขัดจังหวะการไล่แล้ว หลบแน่นอน วิ่งหนีมาก่อน อื้อแทงหลังเข้าไปฮะ แล้วก็เตะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มปริมาณ damage ด้วยแบ็กยุนโฮสักนิดหนึ่ง แล้วก็นี่เปิดโล่ด้วยซอจีอูนะครับ แล้วก็ใส่เพิ่มปริมาณ damage ที่สร้างคราวนี้รอ skill กดใช้งาน skill เข้าไปปั๊บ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 นี่ล้านสองเห็นไหมความแรงก็จะสูงมากขึ้นแบบนี้นะครับ ถ้าปิดด้วย ultimate ก็คือจบไปแล้วนะครับคำรามแบ็กยุนโฮเดี๋ยวรอปิดด้วย skill แล้วยังไงตบมา เอาให้เต็มที่ยึบใส่ skill ไป หายไปซะ ยิ่งมอนเยอะๆยิ่งชอบ มอนน้อยๆก็อาจจะโหดไปอีกแบบหนึ่งต้องบอกว่าคนละสไตล์ มามีสี่ตัว skill เข้าไปครับ จบ มาอีกสี่สินะหวดไปก่อน อืม skill รวบเข้าไป ดูด mana อ้าว เจอหมีนะครับ หมีเงา รอบนี้ยังไง อื้อหือโดดหลบไปก่อนเลย ผมแทงหลังแล้วผมก็ตี แล้วก็ใส่ skill เข้าไปคำรามด้วยแบกยุนโฮ ต่อด้วยมินบยองกู แล้วก็ใส่โล่เข้าไป จึบจึบตีเข้าไป ใส่ skill และโดดลง slow จังหวะนี้ได้เวลาสาว สาวได้สาวเอานะครับ จูด รวบ ปาดแทง ยังไง ยังไงซิทำรามให้เต็มที่ เดี๋ยวเถอะ เอาโล่มาก่อน เอา skill ตามมาอีกทีหนึ่งจึง อยู่ใต้เงาไปซะ ไม่อยู่ใต้เงาก็โดน ถึงแม้ว่า cooldown จะค่อนข้างนานนิดนึงนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าเพลินมากในการโจมตี ด้วยความที่ว่ามันมีออร่าไง มันไม่เหมือนมีดแบบปกติ มีนี้เราสามารถ หวดได้ ถ้าเอาไปใส่เซตมังกรก็ดีนะครับ Artifact อือหือ แล้วก็ปิด ชึงชึงชึงหายไปเลย ในการที่เราตั้งดาบสั้นเงาจันทร์เป็นอาวุธหลัก เราอาจจะต้องหาอาวุธรองเป็นอาวุธชนิดอื่นนะครับ อย่างเช่นสมงสมุดเนี่ยก็สามารถใส่ได้นะ หรือว่าจะใส่เป็นดาบยาวของจักรพรรดิก็ได้เหมือนกัน แต่ก็ควรจะต้องมีโล่เอาไว้ยืนยื้อ หรือโดนรับ damage ซับได้ตันศัตรูด้วยช่วยเสริมก็จะดีนะครับ หรือถ้าจะใช้คู่กับเคียว หลังจากที่หยุดศัตรูหรือทำให้ศัตรูลอยขึ้นแล้วนะครับ ก็ยังสามารถสร้างความเสียหายหนักๆด้วยเคียวได้อีกต่างหาก เพราะ skill เคียวเนี่ยถือได้ว่าแรงชั้นยอดเลยนะครับ และถ้าเราเอาไปใส่ผสมคู่กับเซต artifact เซตอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเซตคิเซตมังกร เซตโจมตี โจมตีแบบไม่สนเกราะได้เหมือนกันหมดเลย แต่ก็ควรที่ต้องมีอัตรา critical ค่อนข้างสูง และมี cri damage ที่สูงด้วย อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใส่ artifact แบบไหน ให้เหมาะเข้าคู่กับดาบสั้นเงาจันทร์เพราะว่าเราสามารถเล่นได้หลากหลายรูปแบบมากๆ ถือว่าเป็นหนึ่งอาวุธ SSR ธาตุมืดที่ดีของใหม่ยังไงก็ควรมี แต่หายากหน่อยนะครับ เล่นยากหน่อยทำเลเวลยากด้วย ถ้าใครได้มาก็ดีใจด้วย อันนี้ก็พามาดูก่อนนะครับว่าอาวุธเวลร้อยหนึ่งดาวเป็นยังไงบ้าง หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อยนะครับ ยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยนะครับ เจอกันใหม่ part หน้า part นี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับผม ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมไปแล้วครับ